สวัสดีค่ะ ชื่อพรภัทรลักษณ์เกตวรุณทวาพัฒน์ค่ะ วันนี้มารับรางวัลก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากค่ะ
พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์หน่อยครับ
เออตอนนี้สินค้าของเรานะคะ มีทั้งหมดเอ่อสิบกว่ารายการแล้วค่ะ มีทั้งหมดสกินแคร์แล้วก็อาหารเสริม แล้วก็เป็นเอ่อเกี่ยวกับประเภทเครื่องสำอางอะค่ะ บิวค่ะ
ครับตัวไหนคือเป็นตัวเด่นที่แบบว่า
ตัวเด่นเลยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวไฮยาเพียวค่ะ เป็นสินค้าใหม่นะคะ ซึ่งเป็นเอ่อไฮยาเพียวห้าสายพันธุ์ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยนะคะ ที่เขาทำหน้าที่แทนโบท็อกซ์ร้อยไหมฟิลเลอร์ แล้วก็ดีกว่าสเต็มเซลล์ค่ะ
การตลาดเป็นไงบ้างครับการตลาด
ค่ะ การตลาดใช่ไหมคะ ตอนนี้เราทำการตลาดทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ คือแบรนด์ของเราอ่ะมีจด Top Thai Brand นะคะ แล้วก็ออกสู่เอเชียนะคะ ตอนนี้เราขายไปทั้งหมด สิบ กว่าประเทศแล้วค่ะ
แล้วคิดว่าการตลาดภายภาคหน้าครับจะวางแผน
ค่ะ อนาคตในในภายภาคหน้าใช่ไหมคะ เราก็ยังคงที่จะใช้พื้นฐานในการที่จะส่งสินค้าเข้าสู่ end user หรือว่าผู้บริโภคโดยตรงนะคะถึงแม้ว่าแบรนด์เราจะมีรับตัวแทนนะคะ แต่ว่าเราก็จะ train ตัวแทนของเราเนี่ยให้ดูแลลูกค้าค่ะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถที่จะ reuse order หรือว่าสั่งซื้อซ้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมาก แล้วก็ในช่วงขณะที่โควิดนะคะหลาย ๆ บริษัทเนี่ยเขาก็โดน disrupt ไปหมดแล้วนะคะ ก็คือว่าเจ๊งระเนระนาดเลย แต่ว่าของเราเนี่ยลูกค้าทั้งไทยและต่างประเทศ reorder สั่งซื้อซ้ำอยู่เสมอ ก็คือเอ่อถือว่ายอดไม่ได้ตกเยอะไม่ได้เสียหายเยอะ แล้วก็ช่วงเดือนเมษาและพฤษภาเนี่ยยอดเพิ่มขึ้นด้วยค่ะค่ะแล้วทีนี้มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ช่วงนี้เปิดแล้วก็ยังสามารถที่จะส่งได้หลาย ๆ ประเทศค่ะ
ครับแล้วอย่างนี้จะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เพิ่มมาอีกไหม
มีค่ะ เรา plan ไว้ทั้งหมด ยี่สิบ กว่ารายการนะคะ ก็คือจะทำให้ครบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็ความงามนะคะ beauty นะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมด สิบ กว่ารายการแล้วค่ะ
อยากให้แบบว่าฝากถึงช่องทางการที่จะติดตามแบรนด์
สามารถที่จะติดตามช่องทางแบรนด์ได้ที่เพจบริษัทนะคะ คือ e v e n e t เพจบริษัทนะคะ สามารถ search ไปในที่เพจบริษัทได้เลยค่ะ แล้วก็ ไลน์ Official Account นะ เอ่อ at ไลน์ แอดนะคะ ก็คือ at sign Evenet Center นะคะ Evenet Care ค่ะ
ครับสุดท้ายอยากให้เชิญชวนมาร่วมใช้แบรนด์แล้วก็มาร่วมเป็นตัวแทน
ก็ฝากไว้สำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากที่จะดูแลตัวเองทั้งสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอ่ออาหารเสริม แล้วก็ความงามเกี่ยวกับเรื่องสกินแคร์นะคะ สามารถที่จะเข้ามาศึกษาข้อมูลของสินค้าในแบรนด์ของเราได้ เพราะว่าเราถือหัวใจของลูกค้าเป็นสำคัญนะคะ เราใช้สินค้าในเกรดที่มีคุณภาพที่สุด แล้วก็ใส่ในเปอร์เซ็นต์ที่เห็นผลที่สุด แน่นอนว่าปลอดภัยด้วยค่ะ